มาเจอกันตอนเที่ยงวันเสาร์นะคะ ก็เพิ่งกลับจากเอาน้องหมาไปหาหมอมานะคะ น้องวิกกี้นะคะ ก็เลยจะต้องทำอะไรทานง่ายๆแล้วกันค่ะ เพราะต้องอยู่บ้านเฝ้าดูชีเนาะ ก็วันนี้พี่พิมจะมาทำค่ะง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ตัวน่ารักมาสิ เห็นไหม ขอเสนอ ต้มมาม่าค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีกุ้ง ผัก มาม่าถั่วงอกไข่ เครื่องปรุงแล้วก็น้ำร้อนๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกัน ง่ายที่สุดค่ะ ใครทำไม่เป็นก็ แขวนคอค่ะ จริงๆค่ะ ใต้ต้นมะเขือเปราะ หลังจากน้ำเดือดนะคะ จะเห็นสามีแอบทานข้าวไปก่อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่ค่ะ น้องมาม่านะคะ ค่ะ ต้มไปให้เดือดนะคะ ทำง่ายๆค่ะ นะคะ ช่วงที่มันต้มไปนะคะ เราก็จะใส่น้องกุ้งลงไปเลยนะคะ เพื่อให้กุ้งสุกนะคะ เพราะกุ้งมันฟรอสมานะคะ มันแช่แข็งมาค่ะ ตอนนี้ก็น้ำก็ทำการ เซตระดับอุณหภูมิใหม่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน แต่มันเดือดไปรอบนึงนะคะ เราก็ใส่ไข่ค่ะง่ายๆนะคะ ใครจะใส่ทีหลังใส่ก่อนนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ แต่พี่พิมพ์เลือกที่จะใส่ช่วงระหว่างกลางค่ะ แล้วก็ใส่ที่2ฟองค่ะ แล้วก็เราอย่าไปตีมันนะคะ ให้ไข่เป็นก้อนนะคะ ตรงนี้ มันก็จะ อร่อยนะคะ ตามสูตรของครัวคุณภีมอ๋อใช่ไหมครัวคุณภีมสิคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ง่ายมากค่ะ อาหารมื้อนี้ ทุกคนก็คงจะหิวนะคะ ตีหนึ่งตีสองเอาสิฉีกให้ได้ ซะอย่างนั้นนะ นี่ค่ะ ก็ฉีกมันไปนะคะ ก็ใส่พริกป่นเบาไฟนิดนึง เดี๋ยวมันจะล้น นี่ค่ะ ใครจะบีบมะนาวเพิ่มก็ได้นะคะ ตอนนี้เราแอบคนกรุบกริบนะ คนเบาๆนะคะ ไฟแรงมากค่ะ ต้องยกนิดนึง โรซี่หนีลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ไปค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักเลยค่ะ ง่ายๆ ผักน้อยผักมากก็แล้วแต่ แต่พี่พิมชอบทานผักเยอะนะคะ ถั่วงอกหล่นค่ะ วันนี้มีคนแอบเข้ากล้องด้วยเห็นไหม ถามบอกแล้วนะ บอกว่าแกฉันจะถ่ายวิดีโอ แกก็มายืนเปลือกปอกส้มอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็บอกแล้ว นี่ค่ะ เราก็ ขยุมขยำผักนะคะ ใครอยากให้มันเละมาก ผักสุกมาก โอเวอร์คุกก็แช่ไปจนผักมันใสนะคะ หรือว่าใครไม่อยากสุก กินแบบกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆค่ะ นับวันจะทำมาม่าง่าย นับวันจะทำอาหารที่ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันโต๊ะอาหารเลยแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของมาม่าพี่พิมพ์นะคะ ง่ายๆ เห็นไหมล่ะ ใส่ผักเยอะๆเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ทานมาม่าบ่อยๆก็ไม่ดีนะคะ เลิศค่ะ พี่พิมพ์แอบใส่พริกป่นลงไปอีกค่ะ ให้เผ็ด ดูกุ้งดูกุ้ง ตัวใหญ่สะใจมากเลยค่ะ พี่พิมพ์ชอบทานมาม่านะ บางทีก็สมมุติถ้าเราไม่ต้มอย่างนี้ ถ้าเราอยากไวเราก็ใส่ไมโครเวฟใช่ไหมคะ แต่พิมพ์ก็จะใส่ไข่ แต่พี่พิมพ์มาม่าขาดไม่ได้นะคะ ถั่วงอกจะทำให้อร่อยมาก บางคนไม่ทานผักก็เข้าใจเนาะ ลืมบีบมันค่ะ ร้อน ผักกวางตุ้งค่ะ บ๊ายบาย Have good night กันนะคะ บ๊ายบาย